สารพันธรรมชาติPODCAST
คุณเคยสังเกตเห็นสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆ กลมๆ ที่เมื่อถูกรบกวน จะขดตัวนิ่งเป็นก้อนเหมือนลูกกระสุนไหมครับ นั่นคือ กิ้งกือกระสุนพระอินทร์ สัตว์มหัศจรรย์ที่ซ่อนความสำคัญอันยิ่งใหญ่ไว้ในร่างเล็กๆ ของมัน กิ้งกือกระสุนพระอินทร์ หรือ Pill Millipede แตกต่างจากกิ้งกือทั่วไปที่เราคุ้นเคย ด้วยลำตัวที่อ้วน ป้อม และสั้น มีเพียงประมาณ 12 ปล้องเท่านั้น ความสามารถพิเศษของมันคือการม้วนตัวเป็นก้อนกลมสมบูรณ์แบบ ซึ่งเป็นกลไกป้องกันตัวชั้นเยี่ยมจากผู้ล่า โดยจะซ่อนส่วนหัวและขาที่บอบบางไว้ข้างในอย่างมิดชิด และแม้รูปลักษณ์และการม้วนตัวจะคล้ายกับตัวกะปิ หรือ Pill Bug แต่แท้จริงแล้ว พวกมันเป็นสัตว์คนละกลุ่มกันโดยสิ้นเชิงครับ แล้วเจ้ากิ้งกือตัวเล็กนี้สำคัญอย่างไร พวกมันคือฮีโร่ตัวจิ๋วของผืนดิน เป็นทั้งเทศบาลประจำป่า และโรงงานผลิตปุ๋ยเคลื่อนที่ กิ้งกือกระสุนพระอินทร์เป็นผู้ย่อยสลาย หรือ decomposer ทำหน้าที่กินซากใบไม้และอินทรีย์วัตถุต่างๆ ช่วยเร่งกระบวนการย่อยสลาย ปลดปล่อยธาตุอาหารสำคัญกลับคืนสู่ดิน ทำให้ป่าไม้อุดมสมบูรณ์ มูลของมันยังเป็นปุ๋ยชั้นดีที่ช่วยปรับปรุงโครงสร้างดิน หากไม่มีพวกมัน วงจรธาตุอาหารในระบบนิเวศก็จะหยุดชะงักลง ยิ่งไปกว่านั้น การปรากฏตัวของพวกมันยังเป็นดัชนีชี้วัดความสมบูรณ์ของระบบนิเวศ หรือ Bioindicator ที่มีชีวิต เพราะมันไวต่อสารเคมีและการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมมาก การที่เรายังพบเห็นพวกมันได้จึงเป็นสัญญาณที่ดีว่าผืนดินและระบบนิเวศบริเวณนั้นยังคงสมบูรณ์และปลอดจากมลพิษครับ ดังนั้นครั้งต่อไปที่คุณได้พบเจอกิ้งกือกระสุนพระอินทร์ ลองมองมันด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปนะครับ เพราะสิ่งมีชีวิตที่ดูธรรมดานี้ คือฟันเฟืองชิ้นสำคัญที่ค้ำจุนความสมดุลของผืนป่า และความอุดมสมบูรณ์ของผืนดินที่เราต้องพึ่งพาอาศัย การอนุรักษ์ที่อยู่อาศัยของพวกมัน ก็คือการรักษาระบบนิเวศทั้งหมดไว้ให้ยั่งยืนนั่นเองครับ
สารพันธรรมชาติPODCAST